เบิ่นแห้งเนี่ย
ลงเอาไปเลย
ข้อยว่ามันเย็นคือจะว่าแล้ว
ข้อยก็บ่ดีลูก
ข้อยละเอาก่อนเจ้าเด้
ข้อยมันเอา
จวดแล้ว โอ้ คายบ่ได้นะ เจ้าก็อยู่หน้านะ อยู่หน้า
เอาเต็ม
ไอ้ก็เจ้าเนี่ย
ห้องเต็มอยู่เนี่ย
จับอยู่บ่
พูดก็พูด บ่กล้าพูด ลงเลย ลวกลงเลย
ละคายออกกันละคายเอฟซี
ไปตามนำบัดนี้
ละคายออกกันละคายเอฟซี
ขอโทษค่ะคุณลุง ก็บอกอยู่ว่าต้มไก่ห่อนๆ เด้อ
แต่มาต้มปลาฮ้อนอีกบัดนี้
ไปก็สะดุ้งเลย
ย่าสายเข้านะ
แล้วมันเย็นเลย
กับเนื้อมะกอก ต้มมะกอก
หมอไหวไหม ไหวไหม ไหว จะไม่มีนั่งกิน ยืนกิน ป้าไทยบ้าน พรุ่งนี้เช้าให้หนูแวะมารับเหรอ ตีไหนอะ เอาตีไหนอะ เขาบอกว่าไปสายตลาดมันไวอะ
ไปตลาดไหน
ลุงเอิ้นมากิน
ตี 4
ขอบคุณ
บ่ได้อยู่บ่ลุง
กัน
ได้เนาะ
นะคะ วันนี้เจอกันวันที่
กินข้าวยังยาย กินแล้วจ้ะ ตอนนี้ยายกินอะไรเยอะไม่ได้ เจ็บท้อง
ก็ที่เห็นมาหลายมื้อนั่น ต้นมะทุเรียนค่อยผู้ใดหดน้ำให้ บ่
แม่ที่ไปโพสต์เธออยู่
นี่ยังหมดตู้เย็น
ต้นมะทุเรียน
วันที่ 8
แม่นปีหน้ามัน
คุณกนิกา ขอบคุณนะคะ วันที่ 8
ของค่อยมันเป็นดอกอะไรของค่อย
ขาเขาละนะไป เสียดายน่าจะมีหนูอยู่ตรงนั้นด้วย
เดี๋ยว
มา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
907 คน
นี่ไม่ได้กินตีนเปล่า
ขอบคุณมากๆ ค่ะ คุณกนิกา
แต่ว่ามันห่อนบ่เห็นห่อนได้ล่ะ
พบกันวันที่ 8 เนาะ พรุ่งนี้เจ็ดแล้ว
เมื่อเย็นเนี่ยหนู 881 อยู่
โอ้โห คุณยุพินนะคะ
โอ้ยใส่กูอยากให้รำ แตะติงนัง แต่แตะติงนัง เดี๋ยวรำแน่นอน แตะติงนัง เอ้า
คุณภาษาอังกฤษให้เราจะกำลังบวชนะคะ คุณละเบีย
ไปหัดรำกับกลุ่มแม่บ้านห้วยน้ำเที่ยงเมื่อเย็น
ป้าดา ไปเอิ้นเติมมากินตีนแล้ว
บอก
ไปเอิ้นบ่าวเติมมากินตีน
ค่ะ ค่ะ น้องวิวมันเจ็บท้อง
ฮะ
น้องวิวเจ็บท้อง
วิวเจ็บท้อง เติมไม่เคยวิวอะ
เดี๋ยวไปปลุกก่อน เออ สงสัยกินตำบักหุ่งค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาบอกว่า
กินแล้ว
บอก
กินทุเรียน
อ๋อ เขากินแล้วลุง
มันไม่เข้ากัน
มาเอาไปกินแล้ว
เขากินแล้ว
เขากินแล้วค่ะ
ทุเรียนก็หวานร้อนแรง โค้กก็หวานซ่า
แซ่บอยู่นะ
แม่ต้มไปเปง
โอ้ยแก้วจะได้แล้วบ่แก้ว
ยังครับยัง เดี๋ยวผมกินข้าวเสร็จก่อน แล้วก็อาบน้ำ
มันจะไปอาบน้ำได้อยู่บ่
สาธุเอานะคะเพื่อน
ขอบคุณหลายๆ เด้อ ต้มปลาคอใหญ่
จะไปสวดมนต์เนอะ สวดเสร็จแล้ว โอ้ หล่อกันเลย
หล่อ
เอ๊ะ ตอนนั้นตอนที่ยืนคุยอยู่เมื่อกี้นะ
ไปอาบน้ำว่าจะ เออ ก็สวดมนต์ บนสวดเสร็จแล้ว
ถ้าบอสไปเนี่ยจะเสียงดังกว่านี้
แล้ว แล้วจังมา
แล้วทุกวันนะ
เพิ่นสวดแล้วแล้วจังโงเยไป
สวดมนต์เพิ่น
ข้าว
อาบน้ำ โอ้ย ลุงกินได้ผมก็สบายใจแล้ว
บอสไปช่วย เพราะว่าบอสจะสวดเสียงดังนะ
เออ ว่าผมจะไปสวดมนต์สักหน่อย โอ้ คน
ก็บ่ตุ้มใส่ก็เนื้อมัน
พี่กินข้าว
ตอนเฮาสวดมนต์แล้วมากินต้มปลา ตอนเฮาสวดมนต์แล้วมากินต้มปลา บ่มีฮอดเนื้อ
เนื้ออยู่นี่แล้ว
โอ้ย
เนื้ออยู่นี่แล้ว
รักลุงชอบกินหัวแกว่า
เออ ลุงเขาไปดูหัวเลย หัวให้ลุง
ถ้าอยู่วันต้มปลารส จงหัวไปก่อยเด้อผมมาเด้อ
เอาลุงกินข้าวยัง
ไปสาบานเลยดิว่าแกเป็นสายลับอ่ะ เออ แกเป็นสาบานเอาปู่เมื่อกี้เนี่ย
ตาเหลืองบ่
เออ ดูตา ตาแกแดง
ตาเหลือง
ตาแกแดง แกร้องไห้นะ ตาแกแดงเลยอะ เฮ้ย เอาใกล้มาจากไหนวะ
ไปเลย
เอาใกล้มาจากไหน
นี่เหรอ
เอาพี่ทีบอกจะเลิกกินน้ำอัดลม
ไม่ จะไปสวดมนต์กับลุง ลุงสวดเสร็จแล้ว
จ้ะ
ที่เราคุยกัน
สวดแล้วจะไป สวดแล้วจะไป
แต่เอ็มกินตีน ได้
อย่า
ลุกเงินแล้ว ลุกเงินแล้ว
อย่าเว้นวรรคดิ